นี่คือเหตุการณ์ที่ลุงสองคนกำลังมองจระเข้ตัวหนึ่งที่มันนอนอยู่ที่ข้างเรือของพวกเขา โดยพวกเขาเองยังงงว่ามันมานอนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร โดยที่ลุงคนที่ยืนอยู่บนฝั่งได้จับขาหลังของมันพลิกไปพลิกมาเพื่อตรวจดูอะไรบางอย่าง ก่อนที่คุณลุงนั้นจะวางขาของมันลง และได้ใช้มือตักน้ำขึ้นมาลดบนตัวมัน หลังจากนั้นลุงที่อยู่บนเรือได้ใช้ไม้พายดันหัวจระเข้และลุงอีกคนก็จับมันลากขึ้นมา โดยที่เจ้าจระเข้มันได้อ้าปากส่งเสียงขู่ใส่พวกเขา แต่ลุงคนที่อยู่บนฝั่งได้ลูบไปที่หัวของเจ้าจระเข้และบอกกับมันว่าให้ใจเย็น ก่อนที่ลุงอีกคนได้ใช้ไม้พายแย่เข้าไปในปากของมัน และพวกเขาทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันค่อยๆ แกะเชือกที่มันได้รัดคอเจ้าจระเข้ตัวนี้อย่างระมัดระวัง ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันไปทำอีท่าไหน ถึงได้โดนเชือกที่ใช้สำหรับผูกเรือรัดคอของมันจนแน่น จนมันนั้นไม่สามารถไปไหนได้ หลังจากที่ลุงทั้งสองคนได้ปลดเชือกออกจากคอของมันได้สำเร็จ เจ้าจระเข้เองก็ได้รีบคลานลอดผ่านใต้ท้องเรือ และมุดน้ำหายไปในทันที โดยที่ไม่ยอมกล่าวคำขอบคุณเลยสักคำ ยังไงก็ขอบคุณลุงทั้งสองคนนะครับ ที่ได้ช่วยมันไว้ แม้ว่ามันจะเป็นสัตว์ที่อันตรายมากก็ตาม ยังดีนะครับที่มันมีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก และมันคงจะหมดแรง จากการที่ถูกเชือกรัดคอจนแน่น แต่ถ้ามันมีขนาดที่ใหญ่มากกว่านี้ ลุงต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญมาจับมันดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยของลุงทั้งสองเอง